สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
วันนี้สิมาตามกลุ่ม
จะร้องเพีย
ลอง20,000 subscribe ขอได้พี่น้องเอา20,000ละ
กระสันสิหอดหลานนะ
ก็เลยก็หอร้านอยู่นะพี่น้องเนาะร้านในหัว
หลานในหัว
อีหล่ะ
เอียงเอียงทูหญ้าก่อน
ตามกุ้งได้พี่น้องมัน กุ้งโลหนึ่ง
ทูก่อน เออเออกราบงามๆจ้า
แล้วถึงมาปอก
โย
มาก็จะเจอน้ำนี่เนาะ
โย เห็นหนาวฉันอยู่สบายดี
ขอบใจทุกคนเนาะที่ติดตามนะพี่น้อง
ยกมือจะดีฮะแอนเอง
ขอบใจทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะ
ออกบ้านทองอยากรีวิวไก่ ไก่ตี
อย่าปอกกุ้งมาเยอะมาปอก
ไก่ตีหรือไก่เพื่อนนะ สิเลาะอยู่ว่าไก่ตีปันทองพี่เนาะไฟมีไก่ตีนะปันทองว่าพันไก่ตีได้ใช่สิว่าอันนี้
ตั้งปอกกุ้งนะคะ เอาโคกมาหนามา
ปอกกงก็เด้อ ไฟสิย่อได้โคกใหญ่ๆนั่นเนาะเอง ปอกกงนะเซาจืดซองหนึ่ง
ตามสดเลยนะพี่น้อง
ตำสดกะตำสดก็ต้องให้เพียงตำเลยเด้อ
แต่จริงนะ ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วมันหอ 20,000
อู้ถือสากกระเบือมา
แต่ขี้มากับว่าสลองอะ
สลอง
มันหอแต่โดนแล้ว
กับ
ก็เลยซื้อกุ้งมา
เอากี่เพิ่มเด้อใส่
โอ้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 แล้วเนาะ ตั้งปอกกุ้งเออ
เอาพริกอีหลาไม่บอกไปเอาพริกไปแม่เอาพริกไหม
อุ้ย ใส่น้องได้กว่า
อีหลาคืองามแต่มันสีบัว
เรื่องพริกเด็ก
ไม่อยู่ อิงคนสวยเหรอเนาะ
เอาเพชรมาสิ เพชรมาสิเอาเพชรละ
เอาเพชรอยู่
โหไม่เรื่องมาหลายนะ ปลาแดกว่ามีอะไร
ก็มีอยู่ปะเดี๋ยว
ปลาแดกเออมี
เบี้ยในเหือน
มาใหม่
เออ
อยู่ตอนได้
อ้าว
ที่อยู่หน้า
มือนั่นเด้เออ ลืมอยู่น่ะสาว
ไปเอาปลาแดกให้เอื้อ
เอา ปลาไปแหลกปะลูก
อย่าใส่คนร้ายนะรถมานะ
ปลาไปแหลก
ใส่คนร้ายนะ
เพชร เพชรจะยัง เกิน โล70หาโล75สร้างกุ้งไข่ ว่าสิมาปีกิน
กุ้งข้าวอันนี้เขาจะเอิญนะ น่าเจอ
เปลือกบางกุ้งข้าว
กุ้งขาวจ้าอันนี้ พี่น้องพอมีไก่ตีมาตีได้กับไก่บันทอง
ก็มีกระคำรอดอยู่
ไก่ตี ว่าช่วงสีหลอดไก่บันทอง ว่าช่วงสีหลอดเลยเด้อ โอ้เกือบดีพี่น้อง
อย่าบังทำหน่อยฉันนะ
ไฟซ้ายคอนเวิร์ตนะ คอนเวิร์ตอันตั้งแต่อันบุญอันนั้นตั้งแต่แห่ถวายหอจุดของไผ่แต่ตอนนี้กำลังหากระซัก
มันก็ทิ้งแต่เก็บอันนั้นโป๊กไป
โยมเมื่อกี้นะโก้สิแก <laughs> ไม่เลี้ยงอีกแล้ว
มันก็ทิ้งแต่เก็บอันนั้นโป๊กคือเอ้า โป๊กหมดไปสึกเนาะ
โอ้ยไปซื้อเฮ้ยอีหลีรถได้เด้ออิงอิงมาพี่ โอ้แม่ ในเรื่องเก็บกระถินอยู่พี่น้องโอ้ยสบายเนาะ
กระทิ้งกับ
ฮะ บักกะทินก็ปลูกเองพุ่นนะพี่น้องบักสมพอดี บักสมพอดีแล้วก็บักกล้วยสีไข่ อันนี้บักอิงอันเนี้ยบักอิงดูทุหญ้าก่อน ทุหญ้างามๆฉันใบกินน้ำได้ โอ้แน่คนใส่สุดนะพี่น้องโอ้โอ้โอ้ยงัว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 มาเฮ้ยเฮ้ยงัวมาทุหญ้าก่อนอยากงัวมานะ เพิ่นไปเอาปลาแดกให้พี่น้องกิน เพิ่นไปเอาปลาแดก
นั่งปอกยังตอนนี้ หลับเลือนแห้ง หลับเลือนแห้ง
รับดื่นเพีย แม่ได้ละ <coughs> เสียมาเบิ่งเด้อ พอแล้วซ้ำนะ พอแล้วซ้ำนั้นนะ โอ้ แจกกันอยู่
นี่
จ้ะ
ทิ้นหน่อยแล้วพี่น้อง
คือใหญ่อยู่ซั่นน่ะ
บ่แม่นทิ้นใหญ่ทิ้นหน่อย
พี่น้องสติกำลังสิตั้มเนาะ
เออคือเจ๋งว่ะ
นี่
น่าจะ
พี่น้อง
ปัดเจ๋งว่ะ นี่เวียงอย่าใส่ลายลาย
มา
หูอยู่ว่าสิใส่ลายแต่อย่าใส่ลาย
นี่ใส่ของพี่ก่อน
นี่นี่
เดี๋ยวเอาคนเดียวเลย แล้วก็บอกเอานะ
นี่นี่ ใส่แบงนัวลงแนวมันจังบ่กระเด็น มันจังบ่ผงเชียว ใส่พริกขึ้นแต่เช้าเด้
ผงชูรส
จะว่าตำบักพริกว่ะ ใส่ผงแป้งนัว เสียนไก่ตีเด้ปันทอง เอามาตีเด้อผู้สิมาตีนะ
มาไม่เจอมาซอยซอยเซฟ
ไปไป ผู้ช่วยนะ
อย่าลืมติดตามสองพันพี่น้อง
สติ2021สักครีมโควิด-19 ว่าพวงได้ค่ะเออพวงได้สิตั้งซื้อสองให้ใหม่ ว่าพวงค่ะ เอาเลขเพีย22บ่2,000เออ 22
ตัวหัว 00
ว่าพวง22บ่ ได้ยังเขียว พอละ ทำแหลกลายมันสิเผ็ด
นั้นบ่เพชรยัง
อืม ปานเสียดน้ำจิ้มซีฟู้ด บ่กล้าเข้าใกล้มัน อะไร แม่ ปักเทิกน่ะ
ปามปลามปามปามใส่มักเล่นลง มาช่วยยืนเบิ่ง แสบไปจะเกิน ใส่ลงไปพี่น้องใส่ลงไป แสบไปเจอ
เอ้ยอิงมาหอเทือนแล้วบ่
เออไม่มาหรอก
เมื่อล่ะ
เออ
เออ อย่าแล่นมาอีกนะ บักเล่น
ใส่เข้าไปนะเจอ
มาเรียนเท่าหน่อยมาแข่ง
ไปแล้วนะ อ้าวปากมาเลยนะ
หึ
ต้องเลยแบบ แบบมา
บ่บัดได้หยังใส่ใส่น่ะบ่ต้องบีบ บีบในกว่าตัวนี้ น้ำผสม
เจ๋ง
น้ำมะนาว
ไอ้ว่าใส่น้ำเลยสิครับพี่
เสร็จละ
ใส่ปลาแดกมา นี่เดี๋ยวน้องใส่นะ มาเบิ่งนี่ฮะสูบดู สูบใส่ปลาแดกจะว่าสิเค็ม หนึ่ง สองนะเจ๊ ใส่น้ำตาล เพื่อความหวาน
ใช้ร้านเหรอ
พอละใส่ไปหน่อยอีกนิดนึง มาให้พี่น้องเห็นนะ เอ้า มาเบอร์พี่น้องมาเนี่ยไม่หวานจ้า แรก ใส่ตะกุ้งเลยนะพี่น้อง
เอากุ้งลง
ปรุงสดๆเลยเนาะตามนี้เนาะ
กลุ่มชัด
ลอยแหลมเลยเลย
เอาลงละ
ต่างนะ
ล้างน้ำ <laughs> มีการล้างน้ำ
เอาแบบนู้น
อ่ะหน่อยเลยนะพี่น้องหัวจะชวนก่อนแล้ว เจือดเจือดน้ำมันก่อนแล้วเจือด ให้พี่น้อง ไม่อย่าลืมอย่าหันหัวชนกับนี้
ไม่เป็นหัว
มาจันเด้อ
ชิมด้วย ชิมด้วย
เกี่ยง
ตามปรุงแบบตัวๆใส่เพชรเลย
ใส่อะไรเกี่ยง
เดี๋ยว
ใส่แบบ
เขามีเหรอ
นี่เหรอ
เออเขาปรุงไม่สามีเหรอ ชิมละ
อร่อย แซ่บอยู่นะ
บอกว่าของปีเสียมาก
<laughs>
แบบนั้น แล้วก็นะ เนี่ยเขามาด้วย ทำไมเขาเก็บ พี่น้องจ้ะ
ไปเก็บผักนะ
อืมต้อง อืม
อือหือ เน้นๆเลยแต่ละตัวนะ
อืม
กุ้งเน้นๆเลย
นี่หายหัวเป็ดให้หัว
ต้องความ
เหลืองเหลืองอยู่
แบบ
นี่เขาที่เหรอ เขาเรื่องตัวห้า
อืม
ใช่ป่ะ
ขอบคุณค่ะใช่
มาเด้อพี่น้องต้องป่ายก็จะเป็นคนแม่งัวมาอีกแล้วแม่
อืม เอาแค่ออก
เดี๋ยวลงมาเด้อลูกเด้องัวเด้อ
เอาปลาขาวมานะ ฉันยังกินบ่ได้เพชร เพชรเพชร เอาปลาขาวเออปลาขาว เด้อพี่น้องใช่อ่อนอ่อนมาเด้ออ่อนเด้อ ง้อ
เนี่ยเนี่ย
มันกินบ่ได้ ไปปวดขี้ไก่ฟันทองเนี่ย ฟันทองไหม
ไม่ได้
ฟันทองว่าจะเอาไก่มาสิ
แบ่งให้แน่จักสองสามโต
มันไปกินดิบแม่
นั่งอยู่กู
ไปย่างอยู่สบายให้มันติด มาเด้อพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ร้องแล้ว
ร้อง20,000
ฟังทะเลาะ20,000 3
เอาค่ะ20,000นะ
กินกับทะเลาะ น้อง4,000 ห่วงกับทะเลาะสอง
บ่าวผวงบ่าวอัน บ่าวผวงบ่าวผีผีละ
นักห่วงหน้าพี่
<laughs> ละผีหมักเบีย
ด่าพี่หมาเดียด่าหมักลิ้นแมวแมวหมักปลา
มังหามันไปเฉยเนาะ
ไปเอาไฟมาตีนะ
เป็นบ้าน้ำไก่พี่น้อง
มันเราสิไปเอาไก่เพื่อนมึงมาสอบตีเนี่ยเป็นไก่ เนี่ย
เดี๋ยวละ มีรถเด้อ
ไปไหนเพื่อนบ่ แต่พี่น้องมาเด้อ งานโรงเรียนจนมาแตะ
มันจะกุ้งสดๆเลยนะ ผมมีปลาหมึกผสม
ไปใส่เพียง
เนี่ย
แอบกู อ่ะ
ไหวพันทองในสามโต
ย่างอยู่กุ้ง
บ่
เอาเด้อตามกู
นี่หนาอยู่เนาะ
ว่าให้ทำไรไหน
บอกหน่อยมาแน่บ่โอ
บัดดินเช้าล่ะ แล้ว
ง่วงง่วงลุกขึ้นขึ้น
โอ้โหหยวมขึ้นหน้าเด้อ เก่าค่ะ แม่จะไปกินมั้
กินบ่ได้
มันบ่ถึงขาดเพิ่น
กินแล้วมันก็กระเพาะขึ้นนั่นแหละ
แบบ
มานะแม่
มานะแม่แม่ต้องกินอยู่บ่
ยังหาตัวสุดท้ายยังไว้ หาตัวสุดท้ายยังไว้ เนี่ยอ่ะ
แซ่บแซ่บ
ล้างใจด้วยค่ะ
เพราะว่าเอาเวลา ไปแล้ว ไปแล้ว
ถ้าหน่อยมาแล้วจงไว้นะเด้อ
จังหวะแห่งซ่านต่างๆหาโต้
ยังหาตัวสุดท้ายเหรอคะ
เพียงกินได้เฮิงแหละบ่
เดี๋ยวน้อยเดียสลองน้อยเดีย
ไว้สลองน่ะ
ขี้มสลอง
โอ้ยสลองกับสลองหน่อยแท้ๆนะ
สลอง20,000
สลอง20,000ซับได้
อ่ะ
ตำ
กุ้ง
คือนี่
กุ้งจะว่านับได้10โตพระเจ้าสลอง
ตามที่เนาะ
แสดงว่าจะตกกินไว้เนาะ
เมื่อกินเปลือกโตเนี่ยทั้งหมดไม่แบบต้องห้อง
นั่นแหละก็ปุ่นแบบบ่เอามาใส่ขี้หมดอะ หุงแบบบ่เอามาใส่ ตั้งก็เอาหมูมาใส่คักแก้วเลยเด้อ
เมื่อไหร่ได้กี่ตัวมาซื้อมาหน่อยแล้วมาซื้อจักโลหุ่น โลนึงแต่ทำนี่
โลหนึ่งบ่เต็มโล
เออหนึ่งทำหนักแล้วเรื่องหนึ่งเนี้ย
โลหนึ่งกับ3โลหนึ่งแหละ
โลนึงกินช้อนโตนึงพี่น่ะ โลนึงพี่น่ะ
ตรงอย่างร้านเจอ
ไปเด้อหาเมียน้อยกินนะตัวสุดท้าย
เดี๋ยวเด้อตำให้กิน เบรกก่อน
โอกากินมาโตไหมคะ นึกว่าหันไหลท้องคำ
ครับอะ
เลยก่อนเด้อสิเลี้ยงพี่น้อง
ยอมยอม ยอม วันท่านจะโตสองโต
สอง
ช้าเลย เราพวงใช้หลายกินไว้กูมึงเดียว
ตา
ไอ้อะ เออก็สิ่งที่ถ่ายไปเนี่ยอ้าวสิ่งที่ถ่าย สิ่งที่ถ่ายด้วยพี่น้อง
เกี่ยงตับ เหลือแต่หมกเลน
นึกว่าคำที่ถ่ายไหมขอบคุณนะ
ที่ไหนพักดิ
พักเพื่อจากสวนนะ
พินอ่อน
ตอนที่ถ่ายได้พี่น้องให้กินมึงเล่มหนาม
เออ
ท่านบ่อิ่มขาไก่ปันทองได้ในสุ่ม
ตาพามันเลย หน่อยได้
เสียไม่เกี่ยว
ป้าพี่น้องกินเหือแตกเหือแตก เลยค่ะกันนี่นะ แซ่บแซ่บแซ่บ เด็กๆซื้อไว้เลย
ด่า
ซื้อนั่งระดานนี่เด้
แฟน
เด็กๆกลุ่มที่เป็นขี่มาแล้วพี่น้อง เพชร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  พี่น้องสำหรับตอนนี้ก็กินแล้วลอยเลยเนาะสีโจ๊กพีวาสมีเนาะพี่น้อง ขอบใจ FC เก่าและ FC ใหม่เนาะที่ติดตามให้กำลังใจจนฮอด20,000 Subscribe แต่โดนเลยพี่น้องประมาณ 4-5 มื้อแล้วมั้งมันฮอด20,000ครีมกะสิมาฉลองมื้อนี้เนาะเฮาก็สิมาฉลองสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ขอบใจทุกคนที่ติดตามเนาะบ๊ายบายเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า